ค่ะ พบกับแม่สาวถำทองค่ะน้องฮักเลยค่ะ สาวถำทองทอดมันฝรั่งให้คุณแม่กิน นี่ค่ะ ซอสมะเขือเทศแล้วก็ชีสซี่ซอส แม่จะมักซอสอันใดกว่ากัน
แซ่บทุกอันน่ะ
แซ่บทั้งสองเนาะ
อืม
ตัวนี้
สามอย่าง
ตัวนี้ก็สิเปรี้ยวๆ มันฝรั่ง มันฝรั่งสดเลยค่ะ เอามาทอด
อืม แซ่บ
เมนูเด็กน้อยมากเด้อค่ะเมนูนี้ อยู่กรุงเทพฯเป็นบ่เด็กน้อยให้อยากกินเฟรนช์ฟรายทอด ให้แม่พาไป ซื้อ เค เอฟ ซี ซื้อแมคโดนัลด์ สั่งแต่มันฝรั่งทอดบัดนี้ ทอดเอาอยู่บ้านมีประโยชน์หลายกว่าไปซื้อเอาอีกค่ะ ทอดเองใหม่ๆสดๆ ส่วนใหญ่ทอดอยู่กรุงเทพเพิ่นแบบว่าเพิ่นโรยเกลือแบบมันเค็มหลายนะคะบ่ค่อยดี อันนี้เราโรยเกลือน้อยๆพอมีรสชาตินะ ก็ให้ได้ดูรสชาติเค็มนิดนึง แต่อย่าไปโรยหลายค่ะ นี่ค่ะ ทอดใส่ตะแกรงแล้วเราก็โรยเกลือลงไปค่ะ แล้วก็คลุกค่ะบัดนี้ เกลือขาวเม็ดใหญ่นะคะ อยู่กรุงเทพเขาสิโรยเกลือเม็ดน้อยๆอะค่ะ มันสิเค็มแฮงเดะ โรยใส่เกลือแล้วก็เขย่าตะแกรงจั่งซี้นะคะ บางคน เพิ่นบ่ต้องรอให้มัน อันน้ำมันสะเด็ดออกเบิดเด้อค่ะ บ่ฉะนั้นเกลือมันสิ มันบ่ละลายค่ะ เห็นบ่ค่ะอยู่กรุงเทพนะไปซื้อตามแมคโดนัลด์นะเม็ดเกลือยังแบบว่าบ่ละลาย เพราะว่าเขา เขาทอดด้วยความร้อนแล้วก็ มันสิเป็นมันฝรั่งที่ ที่ ที่เขาเฮ็ดจั่งใดล่ะค่ะ เขาใส่อิหยังลงไปให้มันแบบ เวลาทอดแล้วมันสิแบบ คือใส่ไฟแรงสูงอะค่ะ ให้มันสุกเร็ว แต่ว่ามันสิบ่ค่อยแซ่บคือทอดเอาเองเด้อค่ะ ทอดแล้วเราก็ใส่แบบนี้ค่ะ ให้แม่เรากิน เด้อ เอิ้นเพิ่นกินนำแหน่ติล่ะแม่
ไผละมีคนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ ก็เอิ้นก่อน
แล้วเด้อมากินมันฝรั่งเด้อ
นี่ค่ะ
แซ่บขนาด
อืม ฝีมือลูกสาว
ว่าแซ่บก็คือว่าแซ่บว่าจั่วหายาก
นี่ค่ะ ซอส บ่มีเงินก็บ่ได้กินค่ะ หาบ่ยากดอกคันมีเงินได้กินอยู่
อืมจ้า หายากก็หาบ่ได้ ปลูกก็บ่เป็น มีอยู่ป่านี่สิไปขุดเอา
ไปถึงแม่กิน
อืม มื้ออื่นเช้าเฮ็ดให้กูแหน่เป็นหยังกูจะเอาไปใส่บาตร
เออเฮ็ดให้แต่เช้านะเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามันเหลืออยู่หาหัว
เฮ็ดให้กูแหน่กูสิไปใส่บาตรซะเลยบุญ
มื้ออื่นเช้าสิตื่นแต่เช้าเฮ็ดให้เฮ็ดบ่ยาก แต่ว่าต้องรู้จักทอด อย่าไปอันเวลาทอดบ่ต้องคนแฮงนะคะ ปล่อยให้มันเหลืองแล้วค่อยพลิก คันไปคนหลายมันสิติดกระทะบัดนี้ แซ่บค่ะ อุยุอะยะ นี่ค่ะ ร้านตื่นแล้ว
พอแล้ว
เดี๋ยวเอาเฟรนช์ฟรายไปให้ร้านก่อน เฟรนช์ฟราย กาฟิล
อืม อืม
ยังขึ้นไป
เอาไปให้แม่มันก็กินหนักแล้ว
เออ เดี๋ยวให้มันสะเด็ด เอาไปให้ร้านหน่อยค่ะ เมนูเด็กน้อยมาก
กินหน่อยพอเด้อมันอื่นมา
โอ้ยมันกินหลายขนาดนั้นบ่
เฮ้ย
เสีย อย่าดูถูกร้านก่อน
เออกินให้มันกินนะ
กินข้าวเก่งคือหยัง ซอสมะเขือเทศค่ะเด็กน้อยมากสองซอสนี้บ่เผ็ดเด้อค่ะ
เพราะว่า
โอ้ให้เพิ่นลิ้มรสมัน
มันยังหอนอยู่
มันมีประโยชน์ค่ะ ซอสมะเขือเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโลซา แบรนด์นี้แซ่บค่ะ แล้วก็ซอสอันนี้ค่ะ ซิซี่ดิปมาค่ะ เด็กน้อยมาก เด็กน้อยมากคือหยัง เมนูไอ้ยังแพงที่สุดค่ะ เฟรนช์ฟรายนะเนาะพี่น้องเวลาไปซื้อนะสี่ห้าชิ้นหนึ่ง สามสิบเก้ามีสองใส่สามใส่เนาะ คันไปซื้อตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทพุ่นนะ ไปให้ร้านนะ มันหอนอยู่เด้อ
หมดได้อยู่หั่น หมดถึง
ให้กินซอส ซอสมะเขือเทศจะมีประโยชน์กว่าค่ะ ซอสตัวนี้ ไขมันมันหลาย ซอสมะเขือเทศเล็กน้อยสิมากกว่ามันสิเปรี้ยวๆ แสดงว่าเจ้ามักมื้ออื่นเช้าข้อยสิเฮ็ดให้ ทอดคราวเดียว
นั่นเอาไปใส่บาตรเนาะบ่ได้ห่อข้าวต้ม
อืม
อยู่ในวัดมีหาองค์เขาเป็นบ่มนลงมา
ไปตักบาตรอยู่วัดพู้นบ่
อยู่วัดบางใหญ่นั่นแหละ
เออ พอดีละเดี๋ยวสิทอดเบิดหั้น เอาไปเบิดน่ะ แล้วก็สิห่อซอสให้นำ
อืมของเขาบ่รู้จักดอก เขากินเลยนะ
ตื่นแล้วบ่ กำลังตื่น มากินมันฝรั่งทอด มาแบ่งไว้ให้กาฟิวกับตอนมะเขือเทศ
อีลิ้นนะบาตร
อู้ ร้อนแฮงนั่งจนเหงื่อแตกพลั่ก
ห่อแล้วให้ปวกมันออก
ๆ อืม
ให้ปวกมันแกง
อืม ได้ยินแต่เสียงแม่นะ
เรื่องที่เพื่อนประจุม
พอกาฟิวเพิ่นเอิ้นแม่นะ
บอก
อืม
ตื่นแล้วที่สั่
ตื่นแล้ว
นั่นแม่นอีหลี
บ่
อืม
แม่อยู่ แล้วว่ามันร้อนแหน่เด้อเป่าให้หลานน่ะ พอแล้วบ่
พอแล้วต้องล้างบูด
เอาอันนั้นออกตายเลยเว้ย
อืม
โอ้
ผม ป้าบอก
กินร่วมกันเลยก็ได้ แซ่บเป็นหยัง แซ่บเนาะแม่เนาะ